ขับรถไปไหนเลยเห็นอะไรกับผมกับหน้าผมกับปุ้มปุ้ยก็ถ่ายส่งมาให้ผมดูได้นะ วันนี้จริงๆผมก็เห็นแล้วใน X อ่ะคนถ่ายมาให้ผม ผมอยากรู้ว่ามันมีที่ไหนบ้างอีกหรือว่าใครไปเจอ ตามสินตามวางตามเชลฟ์ต่างๆอะไรเงี้ยก็ฝากด้วยนะเหมือนที่แบบ ตอนลาเนตที่เจอผมตามแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ห้างที่ขายเครื่องสำอางเขาเรียกว่าอะไรนะนั่นแหละก็ถ่าย มาให้ขอบคุณมากๆเลย ชัดเจนครับเฮ้ย ทุกคนเรียกชัดเจนเยอะมากเลยอะ แต่ว่าเรื่องนี้คนดูเยอะใช่ไหม ผม เช็คทวิตเตอร์ใช่ไหมแต่ว่าผมก็ไม่คนเช็คทวิตเตอร์ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นอ่ะผมเห็นมันไม่ได้ติดเทรนด์หรืออะไรเงี้ยผมคิดว่าคนอาจจะไม่ได้แบบดูเยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่อยากให้ดูนะมันดีจริงๆมันสอนหลายๆอย่างช่วงแบบ หัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตอะ ซึ่งตอนนี้มันผมว่าเชื่อว่าหลายคนดูแล้วจะ relate กับมันได้แล้วก็ถ้าใครมีลูกมีหลานก็สามารถบอกลูกบอกหลานได้เลยอะ ชัดเจนเป็นเพื่อนกับเป็นหนึ่งเฮ้ยถ้าชัดเจนเจอเป็นหนึ่งคงน่ารักมากเลย ของที่ชิมอนเล่นไว้ใช่ไหมเจอชิมอนเล่นโคตรดีเลย ผมดูนะที่ชิมอนเล่นไว้อะดีมากเลย ชิมอนก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมอยากร่วมงานการแสดงมากมาก มากมากมากๆคนหนึ่งเลยมีของอ่ะ มีของเลยอ่ะน่าจะสนุกอ่ะ น่าจะพาเราสองคนน่าจะพาตัวละครแบบ ไปได้ ไปเจออะไรใหม่ๆได้อ่ะ แล้วฝากอันนี้ด้วยอะไรนะ Laneige Let It Go นะทุกคนตอนนี้ปล่อย teaser มาแล้ว เป็นแบบซิทคอมที่แบบว่ามี story เลยอะไม่ใช่ตอนเดียวจบอะทุกตอนมันต่อกันเลยนะ พี่มาขอชื่อตลกตลกหน่อย ขอแบบไม่ซ้ำใครชื่อนี้ บุญเงิบ พูดเองก็จะขำเองเต้าหู้เกือบออกจมูกชื่อบุญเงิบ เจอฉันแล้วบอกว่าเธอนั่นแหละชื่อบุญเงิบบอกด้วย บุญเงิบนะ อุ๊ยอันนี้น่ารักชอบ ขอบคุณครับ <coughs> ชัดเจนครับแม่ ขอ แม่ครับชัดเจนขอกินข้าวหนึ่งนะครับ โอ้โหเรากินเหมือนชัดเจนเลยเดี๋ยว โอ้ยอันนี้น่ารักขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ส่งให้ครับ อันนี้เปิดช่องสวีทูธยังครับเปิดเดือนหน้าครับ มาแล้วค่ะบุญเงิบ แล้วไปตั้งชื่อมาจริงนะ เธอไม่อายคนอื่นเหรอ แม่ปุ้ยมาเหรอแม่ปุ้ยเด็กครับ แม่ปุ้ยวันนี้โฟนมันเปิดรูปแม่ปุ้ยให้ดูด้วย ตอนที่ไปทำงานกับมันอะ โอ้ยแม่ปุ้ยส่งของขวัญ แม่ไม่ต้อง ขอบคุณครับแม่แม่วันนี้ไอโฟนมันเปิดรูปแม่ผมดูด้วยอะเป็นรูปแบบ เป็นรูปที่แม่ทำหน้าตลกตลกอะแล้วมันก็นั่งขำกับ พี่ต้องพี่เคแล้วก็ให้เจมินายกับผมดูด้วย ฟ้องเลย มันเปิดรูปอะไรไม่รู้จำไม่ได้แต่เป็นหน้าแม่ทำหน้าตลกตลกอะ กินเสร็จเรียบร้อยทุกคน โอ้ยแม่แม่แม่พอแล้วแม่แม่ไม่ต้องส่งของขวัญแล้วเกรงใจครับแม่ ไม่เอาผมอยากมาหาเพื่อนกินข้าวเฉยๆเนี่ยผมกินเสร็จแล้วแต่ผมก็ไปแล้วเนี่ย แค่นั้นเลยเงาเงามาบอกว่าอ๋อพรุ่งนี้ผมจะมีปล่อยที่เป็นพรีเซนเตอร์กับปุ้มปุ้ยนะฝากทุกคนถ้าไปถ่ายหรืออะไรฝากแชร์ให้ผมด้วยแล้วก็มี official ก็สามารถช่วยแชร์ให้หน่อยนะแล้วก็ Laneige Let It Go ซีซั่น3มาแล้วนะ ก็ฝากด้วยนะครับ อันนี้ถ่ายทำเหนื่อยมากแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะตลกมากเหมือนกัน ก็มีอะไรอีกอ่ะแล้วก็ อ๋อมีอันนี้ ที่ผมได้เข้าชิงอันนี้ใช่ไหมพี่ออฟโทรมา Asian Television Award 2024 ใช่ไหมที่เป็นนอมินีอ่ะ ผมอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันคืออะไรผมเห็นแฟนคลับแท็กมาใช่ไหม ผมก็ไปถามคือโทรคุยพี่ออฟแล้วก็แบบอ๋อมึงคืออันนี้เหรอที่ไอ้น้ำตาลมันชอบพูดบ่อยๆอ่ะคือน้ำตาลมันชอบเขียนว่าคือมันอ่ะเคยเข้าชิงมันบอกนี่นอมินีแต่ผมจะจำชื่อรางวัลมันไม่ได้หรอกมันบอกมันนอมินีจำได้แค่ว่านอมินีแค่นี้แหละ มันบอก nominee television อะไรของมันอ่ะก็พี่ออฟบอกว่าคืออันนี้แหละที่มันเคยเข้าชิงบอกอ๋อ อันนี้ที่มันชอบมาขิงผมที่แบบว่า เวลามันชอบมาเช็คการบ้านเรานี่เนี่ยมันก็บอกว่ากูมี นอมินีอันนี้นะจะพูดอย่างนี้ตลอดวันนี้ก็เลยแบบโอเคมันเหมือนเราได้ปลดแอกแล้วอะว่าเพื่อน กูก็ได้แล้วเหมือนกันนะมันจะมาข่มไม่ได้ แต่อีกอย่างหนึ่งก็อยากพูดถึงรางวัลนี้ก็คือพี่ออฟพี่แบ็คออฟนกคุณนพณัฐทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วคือ ผม ไม่รู้ ทั้งหมดทั้งมวลอะ ที่ผมบอกเขาว่า ที่สุดของซีรีส์อะ GMMTV สำหรับผมนะคือพี่ออฟนพณัฐแหละแบบ ไม่รู้นะ ถูกจริตกับผมแล้วกันที่ผมชอบอุ้ย ขอบคุณครับฮาโลวีนใกล้แล้วด้วย ที่ผมชอบอะไรเงี้ยก็ คือผมมีทุกวันนี้ได้ส่วนหนึ่งก็คือพี่ออฟแหละ หมายถึงว่าก่อนที่จะมี ก่อนที่จะมารู้จัก GMMTV ก็คือพี่ออมใช่ไหมและพี่ออมก็พาเข้ามารู้จักกับพี่ออฟพี่ออฟก็เห็นตอนที่เล่นแค่เพื่อนครับเพื่อนก็เลยชวนเซ็นสัญญาใช่ไหมก็รู้สึกว่าเวลามีงานทุกอย่างอะไรเงี้ยเราก็จะช่วยให้พี่ออฟอะช่วยแบบพี่บทแบบนี้ พี่ว่ามันมีอะไรผมเล่นไหมหรือมัน challenge ในตัวผมต่อไหมหรืออะไรเงี้ยเป็นที่ปรึกษาเป็น ทุกอย่างเขาปรึกษากับผมปรึกษาเขานะพี่ออฟอะ ไม่ว่าจะเรื่องครอบครัวเรื่องเพื่อนเรื่องงานเรื่องการเรียนเรื่องชีวิตทุกอย่างคือพี่ออฟ มีวันนี้ได้ผมพูดเลยว่าเพราะพี่ออฟ จริงๆแม่กับป๊าผมก็บอกว่าถ้าไม่ได้พี่ออฟมาก็ไม่มีวันนี้แหละ ไม่ทางมีวันนี้แน่นอนอะไรเงี้ย <coughs> ส่วนหนึ่งอาจจะแบบพี่ออฟก็จะพูดว่าความสามารถของมึงแต่ ทุกอย่างอ่ะมันขึ้นอยู่กับพี่ออฟว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบจะชี้นำแนวทางเราให้ไปเดินไปทางไหนอ่ะ เก็ตไหม เหมือนเราไม่รู้จะเดินทางไหนพี่ออฟบอกว่ามึงต้องไปทางนี้มึงมีความสามารถแบบนี้มึงลองดูแบบนี้อะไรเงี้ย ก็เลยแบบ ยิ่งพี่ออฟพิมพ์มาว่า พี่ออฟส่งรูปที่ผมเป็นนอมินีใช่ไหมแล้วพิมพ์ว่า กูดีใจที่กู มาส่งมึงได้ถึงเท่านี้เลยนะ ผมแบบโหยเชี่ยมัน พูดแล้วจะร้อง คือ ผมบอกว่าพี่คนที่ควรดีใจที่สุดคือพี่ทีพี่ออฟก็รู้แหละว่าเขาดีใจอยู่แล้วเขาไม่ใช่พาแค่ผมเขาพาซีพาน้ำตาลพาทีมงานทุกๆคนจริงๆการเข้าชิงของทุกคนอ่ะมันคือทีม ไม่ว่าจะหมอจิมซีน้ำตาลพี่เอมมี่หรือพี่กัน หรือ ที่เป็นเล่นเป็นแม่ผมชื่ออะไรอ่ะ ผมลืม ผมช่วยผมความจำสั้นอีกแล้ว พี่ครีมใช่พี่ครีม แล้วก็พี่รัฐตากล้องก็ได้เข้าชิงทุกคนอ่ะเนี่ยเราคือแบบมันคือ success มากๆในการแบบทำงาน ซีรีส์หรือแบบในวงการบันเทิงของเราอะไรเงี้ย ซึ่งแบบมันดีใจอ่ะพี่ผมว่าคนที่ควรดีใจและควรน้อมรับคำชื่นชมทั้งหมดนะ คือพี่ออฟ ผมพูดจริงๆ เขาคือเบื้องหลังของเบื้องหลังทั้งหมดอีกทีหนึ่งอ่ะการเขียนบทเขาก็จะอยู่ คือไม่ใช่ผู้กำกับเดี๋ยวเขาดูทั้งบทดูทั้งภาพทุกอย่างเขาคือเบื้องหลังของเบื้องหลังอีกทีหนึ่งคนที่ควรได้รับคำชมมากที่สุดสำหรับผมนะคือพี่ออฟ ที่มาเล่นเป็นชัดเจนได้ดีมากขอบคุณครับ ฝากอันนี้มันเพิ่ง EP 2ใช่ไหมมันเลยอีกเยอะเลยอะ แล้วตัวละครชัดเจนมันจะทำให้พวกคุณรักมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ได้โปรดอย่าขาดแม้แต่ตอนเดียว รวมถึงตัวละครอื่นๆด้วย มันมีหลายๆมาก10 ปีเป็นมัมหมี่ได้ไหม ให้แม่หนูเป็นมัมหมี่แทนได้ไหม10 ปีพี่จะเขินนะว่ามันจะต่างเยอะเกินนะ ชัดเจนอุ้ยดีใจที่คนแบบว่ามาเมนว่าชัดเจนชัดเจนชัดเจนเยอะๆผมรู้สึกว่าผม แค่กลัวว่าตอนที่แบบว่า ใน X มันไม่เห็นแบบ ติดเทรนหรืออะไรเงี้ยคนอาจจะไม่ได้ดูหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบอาจจะไม่ซีรีส์ไม่ทำงานไปถึงทุกคนอะไรเงี้ย ซึ่งพอแบบคนเมนเยอะแบบขอบคุณครับก็ฝากติดตามด้วยฝากทุกตัวละครทุกๆนักแสดงเลยนะอ่ะเอาเป็นว่า พี่ออฟส่งหลายคนจริงๆใช่ไม่ใช่แค่ตัวผมคนเดียวนะพี่ออฟโหอยู่เป็นเบื้องหลังของใครหลายๆคนมากๆมากๆทุกคนก็รู้อยู่แล้ว พี่มาอึดอัดไหมครับอึดอัดเรื่องอะไรฮะไม่อึดอัดนะ แล้ว12เป็นลูกได้ไหมอ่ะเป็นลูกได้10 ขวบ12 ขวบเป็นลูกพี่ได้พี่เป็นลูกพี่รับเป็นลูกได้ไหมเป็น ไม่เป็นมัมหมีแต่หนูเป็นเบบีแทนได้ไหมพี่อ่ะพี่ชอบเด็กแบบชอบเล่นกับหลานชอบอะไรอย่างเงี้ยพี่ชอบไอ้หนูไอ้หนูลูกอะไรเงี้ยชอบพี่ชอบเล่น เป็นน้องสาวได้สิ อย่าเป็นแฟนกันก็พอ อุ้ยอะไรตก ห้ามจีบห้ามเป็นแฟนกันก็พอ เราก็เป็นเพื่อนกัน เข้าใจไหม เป็นเพื่อนกันเป็นลูกได้ เป็นแม่ก็ เดี๋ยวดูแล้วแต่คนละกัน ต้องอายุเท่าแม่ผมอะแต่ผมตัดสินใจอีกทีหนึ่ง เป็นเพื่อนดีกว่าเนาะ แต่จะเท่ากันอยู่แล้ว พี่มามีสัตว์เลี้ยงไหม มีครับ มีหมา4ตัว ดูใน IG ได้เลย ชื่อเมอร์มูน อายุเท่ากันเป็นเพื่อนได้ได้สิ พี่มากินข้าวกินเสร็จแล้ว <laughs> ขอโทษที่ขึ้นคิดว่ามากินข้าว แต่กินเสร็จแล้วจะไปแล้ว ก็ วันนี้ก็ให้มาดูนี่แหละว่า routine ของผมไปแล้วอุ้ยทำไมมันก้อนขอโทษคือโต๊ะผมมันสั่น เคยให้ดู routine แหละว่าเวลาแบบกลับจากงานมาทำอะไรผมก็จะไปเช็ดหน้าให้เรียบร้อยใช่ไหมแล้วก็นี่แหละผมก็สั่งข้าวมากิน ไม่ก็ดูตลกส่วนมากจะดูตลกไม่ก็มีดูสองอย่างในทีวีคือตลก ก็มาดีครับเลยไม่ก็โหนกระแสดูอยู่สองอัน แล้วก็ไม่งั้นก็ FaceTime คุยกับพี่สาวน้องสาวป้าแม่คุยกับหลานไปอะไรเงี้ย แค่นี้แล้วผมก็เสร็จปุ๊บใช่ไหมผมจะไปอาบน้ำแล้วก็ผมก็ทา Laneige ด้วยนะก่อนนอน <laughs> พูดแล้วเขินนะผมก็ใช้จริงๆอ่ะก็อาบน้ำแล้วก็ทาครีมแล้วก็ ผมก็จะเปิดตลกแล้วว่าเล่นเกมนู่นนี่นั่นถ้าพรุ่งนี้มีงานก็อาจจะนอนเร็วถ้าไม่มีก็อาจจะหาหนังดูซึ่งวันนี้พรุ่งนี้ไม่มีงาน ก็จะอาจจะหาหนังดีๆดูสักเรื่องหนึ่งซึ่งตอนนี้ผมจะรีบไปแหละเพราะว่า พรุ่งนี้หยุดไงวันนี้เราได้ดูหนังไหมแต่ก็มาเจอทุกคนกันไงเผื่อว่ามีคนแบบมาอัปเดตชีวิตหน่อยช่วงนี้เป็นไงบ้างคนที่บอกว่างานลับๆเยอะก็แบบ มันมาบอกแต่บอกไม่ได้หมดว่าถ่ายอะไรเป็นแล้วบ้างอะไรเงี้ยมันต้องรอ นะก็วันนี้ไปก่อนครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา พูดคุยกันนะแล้วก็ขอบคุณที่ชอบน้องชัดเจนคือผมไม่อยากไหว้มือเดียวนะแต่ว่าอีกมือนึงผมถือถุงขยะอยู่ ก็ ฝากติดตามด้วย High School Fanemy นะครับผม GMMTV 25นะครับ สองทุ่มครึ่งย้อนหลังที่วิว สี่ทุ่มครึ่งนะครับ ก็วันนี้ <coughs> อัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ Good night ครับฝันดีสำหรับคนที่โดนลอตเตอรี่กินวันนี้ไม่ต้องเสียใจนะครับงวดหน้ายังมีอยู่ซื้อใหม่ได้ครับ บ๊ายบายครับ Good night รีบนอนเด้อถ้าใครมีงานนะพรุ่งนี้นะ